แอม เอาแต่ใส่เนาะครับนี่
สวัสดีครับผู้จัดการ
โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาแต่บ้าน
ปาด
มา
สิมาอยู่วงนี้อีหลีติ
ฮะ
สิมาอยู่วงนี้อีหลีติ
ผู้ใดว่าอีก
เอาจักแล้ว
ก็แล้วแต่ผู้บริหาร
ติ
เพิ่นออกข่าวบางข่าวภาคเที่ยงช่อง 3 คำมอดพรคุณเดชคำมอดเพชรบ้านแพงจะย้ายวงมาอยู่สาวน้อยลำเพลินโชว์ซั่นว่า
อีหลีอะ
อันนี้ไม่ได้พามาถามแท้ๆ
ออกข่าวช่อง 3 อีหลีเนี่ย
แม่นออกบางเที่ยงแม่
ปาด คักปานนั้นติ
ก็เลยพามาสอบมาถามอยู่นี่แหละแม่นบ่ซั่นดิ
ได้ยินเพิ่นว่าอยู่ช่องนั้นก็ออกอยู่
ช่องใด
ช่องสามหมอ
จะออกวางในช่องสามหมอ
ออกตรวจเตเหี่ยวแล้วอยู่นั่น
ออก ออกวางใน
อันนั้นออกมานั่นมัม 50 กับ 100 อยู่หั่น โอ้โอ้สุดยอดเลย
งามบ่
งามแล้วเนาะ
เป็นตาดังไปหนาบ่
โอ้ย
พิจารณาให้แหน่ผู้เคยมีประสบการณ์ไปหลายวง โอ้บ่ได้ไปหลายวงดอกไปวงเดียวแต่ว่าอยู่โดน
เออมันก็ยิ่งใหญ่อลังการอยู่นั่นแหล้วตาม
เลี้ยวมาหัวกะมาเห็นแม่นบ่นี่เมื่อเปิดวงได้มาบ่
เมื่อเปิดวงบ่ได้มา ผมบ่ได้มา แต่ว่ามาเห็นมันเห็นมื้อนี้ที่แรกเนาะตอนที่เพิ่นตั้งน่ะมันจะเป็นโค้งๆยังบ่ทันได้มีแบบนี้เด้
ครับ
แต่หลังจากที่
โอ้เห็นแต่อัน
เปิดไปแล้วก็มีเก็บตกมันบ่
เออ
มีการเก็บตก
แต่เห็น
ต่างๆ
เห็นหมู่โพดนั่นละ
ใช่ใช่เสริมตรงนั้นเพิ่มตรงนี้
เออ
ก็เลยทำให้มัน โอ้ดูดีมาก ดูดีดูดี
โอ้ไปล่ะ โอ้
เช็คเบิ่งไว้มีคนฟ้องว่าซั่นเด้
โอ้เหยียบรถเหยียบรถเสร็จแล้วเสร็จ
สายคอยนี่แหละแต่ว่าถามว่ามีคนถามว่าซั่นเด้
เหยียบรถเสร็จละแสนกว่าหรอกบ่แพงหรอกชิวๆสายไล่
ว่าไฟปรับสีได้
เสียนนท์เสียนนท์
แบบช็อกเลย
มื้อนี้
ชอบ
มามื้อที่สองบ่ มื้อนี้เข้าบ้านพัก
มีคนห้องกันดอก
แม่นแม่นแม่นมื้อนี้เข้าบ้าน
เออ
มาตั้งแต่เที่ยงแล้วแต่ว่ายังอยู่พุ่น
กินข้าวกินน้ำไป
บ่ทันได้กิน แต่ว่า
ได้บทได้บาทไปได้ซ้อมไปทีมงานเฮา
ก็ซ้อมก็ซ้อม
เออเออใครอยู่ดอก
เรื่องตลกก็ว่าสิคุยกันมื้ออื่นนี่แหละ
เออ
มื้ออื่นนัดกันบ่ายโมง
หัวเรือใหญ่มาแล้ว
แม่น
ผู้นำทีม
ได้ไปญี่ปุ่นนะบ่นี่ผู้จัดการไปญี่ปุ่นบ่นี่
ผมบ่ไป
เด้
ผมพาไปงาน
โอ้
นำทีมงาน
หม้องนั้นเขาเฮ็ดอิหยังกันน่ะอยู่หั่น
อันนั้นแดนเซอร์ตัวนั้น
แดนเซอร์ลำเพลินโชว์นี่แหละติ
แมนแดนเซอร์เฮา
โอ
มื้อ้นี้ซ้อมท่า เพิ่มเติมแล้วก็สลับเพลงอะนะ
ก็เป็น วงใหม่แต่ว่า
เอ้า
โลกก็ใหม่เวทีก็ใหม่เครื่องเสียงก็ใหม่
ผมเบิ่งก็ว่าไม่ดูแต่ว่าการแสดงมันก็บ่ไม่ได้เนาะมัน
การแสดงก็เป็นการแสดงก็ได้ประสบการณ์จากผู้ที่มีประสบการณ์นั่นแหละเนาะผู้บริหารก็ได้
เพิ่ นก็เก่งอยู่แล้วนะ
ผู้บริหารเพิ่นก็เก่งอยู่แล้วเพิ่นก็มีประสบการณ์อยู่แล้วแล้วประกอบกับ น้องๆแดนเซอร์คอนวอยทุกแผนกงานเนี่ยมีความตั้งใจ ที่จะให้หล่อหลอมเป็นหนึ่งเดียว
อืม
ผลงานออกมาก็ดูดีมาก
โอ้ย
ตามที่
ก็สิได้ขอคำชี้แนะคือเอาล่ะ
เอามัน
มาเบิ่งให้แหน่ตลกเป็นสิเป็นเสริมหม่องใดแบบใดเออให้อ้ายเบิ่งให้
ตลกบ่ มื้อนี้เพิ่นเล่นบ่นี่
บ่ได้ให้มาอยู่ดิแต่ว่าให้มาเบิ่งให้
มื้อนี้เพิ่นเล่นบ่นี่
บ่รู้คือกันเดี๋ยวก็สิได้เอาประสบการณ์มาแชร์ให้น้องๆเพิ่นแหน่
เด้ บ่เป็นหยัง วันที่ 6นี่บ่แม่นติหึ
หกอยู่โคราช
ไม่ใช่สิ วันที่6น่าจะอยู่เกษตรสมบูรณ์อยู่ใกล้บ้านข่อยเด้
หาวันที่หา
วันที่5บ่
เออ หาเกษตรสมบูรณ์
ไม่ก็สิบ่ได้ไปบ่มันอยู่ใกล้บ้านไหม
ไปก็ไปตัวไปเบิ่งซอยแหน่
สิไปซ้อมเบิ่งอยู่
ไปเรียนแหนมแหน่ เออ วันที่หก
พูดแล้วผู้ตัดสินผู้ให้คะแนนก็คือ FC แฟนเพลงแฟนคลับหมดแล้วผู้เพิ่นเคยเห็นหมดแล้ว
เอาก็พุ่นละ บ่อยากให้ไอ้คำมอนมาปูทางให้นี่แล้วมาปูทางให้เล็กน้อยพอได้เออเอาไปจังซี่ซะผมว่าจังซี่นะ
โอ้มัน
ผู้เจ้าเคย
ไม่ใช่หรอกคือยุคนี้มันเป็นยุค เขาเรียกว่ายุคดิจิตอลแล้วเนาะ
เออ เออ
มัน ไอ้ผมก็มันเป็นคนรุ่นเก่าถือว่ารุ่นเก่านะรุ่นเก่ารุ่น ยังไม่ถึงกับโลกโซเชียลอ่ะแต่ทุกวันนี้มันมาโลกโซเชียลแล้วมัน
โอ้ย บ่เฒ่าดอกเก่าก็บ่เฒ่าดอก
แต่ว่าก็ด้วยประสบการณ์กับพอจะ
เออ
ให้คำชี้แนะได้อยู่กับน้องๆก็ได้
อืม
บางสิ่งบางอย่างเด้ ก็บ่แม่นว่าจะครอบคลุมไปซะทั้งหมด เพราะว่าส่วนใหญ่น้องๆทุกวันนี้ก็น่าจะเก่งแล้วแหละเพราะว่ามันอยู่ในเขาเกิดในยุคโลกโซเชียลเด้
อืม
ต้องยอมรับ ว่า
แม่นครับ
ยุคนี้มันยุคโลกโซเชียลเนี่ย วิวัฒนาการมันล้ำหน้า แม้แต่เวทีเนี่ยเอาผมบอกเลยว่า ล้ำหน้าไปไกล ในขณะที่วงอื่นก็ไม่รู้ว่าเขาทำอย่างนี้ไหม
อืม
เนาะ ถามว่าหมอลำก็ดีๆหลายคณะนั่นแหละทั่วภาคอีสานเราก็ต่างเวทีก็ต่างมี เขาเรียกว่า รักษาวัฒนธรรมภาคพื้นอีสานไว้ทุกวงจะพูดคำนี้
อ่า
แต่ว่าในเรื่องการแสดงหรือว่า ความทันสมัยเนี่ยมันก็แล้วแต่วงเขาจะมีความคิดสร้างสรรค์ไปว่าจะออกแบบในรูปแบบไหน
เพิ่นก็เฮ็ดบ่สูงนั่นล่ะ
เฮ็ดวัตถุวง
อืมแม่น
บัดนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้บริโภคนำบัดนี้
แม่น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 
แล้วก็อยู่กับผลงาน
มีสำนันตัวหมอลำไหม
อยู่ส่ำนั้นล่ะ
ผมมีหยังหลายกว่านี้ดอก
ผลงาน
เล่นมือละ8-9 ชั่วโมงคือกันนั่นล่ะ วงใดก็ได้หมอลำไง
แม่น แม่น
เออ3 ทุ่มฮอดสอดแจ้ง6 โมงเช้า7 โมงเช้าคือเก่าคือกันนั่นล่ะ
เต้ยฟ้าขาดคือกันล่ะ
แม่น ตะกี้บ่ได้เตะปานใดเด้มีแต่ลำเดี๋ยวมือนี่ต้องคันบ่เตะครับนั่นเด้คนมันมีเสียงเพลง
แล้ว แม่น
อยู่ในหัวใจ
แล้วบัดนี้ผมซ่อมเบิ่งเนาะ บุคลากรนักแสดงส่วนใหญ่ก็จะเป็น น้องใหม่ได้หลาย เนาะ
แม่นแม่นแม่น
ก็ถือว่าเขาเฮ็ดได้ส่ำนี้ถือว่าเก่งเดะผมยอมรับ
ว่าแต่ ตะกี้หาผู้มาเป็นหมอลำนี่ยากจริงบ่เขา
ยาก
หมอลำก็บ่ได้รับกันง่ายๆดิตะกี้เออ
ใช่ มันรับบ่ได้ง่ายๆเพราะหยังติแต่ก่อนมันบ่มีโซเชียล
คันบ่แม่นลูกหลานหมอลำก็บ่ได้ลำดิตะกี้
มันไม่มียูทูบ แม่น
เออมันต้องเป็นลูกเป็นหลาน
ไม่นักจัดรายการวิทยุเนาะอยากจะฟังหยังเบิ่งหยังก็เบิ่งแต่ในโทรทัศน์แล้วก็วิทยุแต่ทุกวันนี้มัน
เออ
ซ้อมเพลงซ้อมหยังมันก็ซ้อมอยู่ในมือถือเจ้าของหมดแล้วมันก็เลยมีแต่คนเก่งๆแล้วตอนนี้ยอมรับว่ามีแต่คนเก่งๆคือขึ้นมาก็สามารถทำการแสดงได้เลย เพราะความสามารถของเด็กน้อยซุมื้อนี้ ยอมรับว่าเก่ง ก็สิบ่ได้พ้อฝนตั่วเนาะหรือแล้วแต่ดวง
แล้วแต่ดวงคือเก่าละ อยู่ใต้ฟ้าเด้
เออเพราะว่าปกติแล้วเนี่ย
เออ
ช่วงหน้าฝนมันก็จะไปนำอยู่ช่วง
เออ
กันยาตุลาเนี่ยแหละหม้องมันแต่ว่า
มันดิทิ้งช่วงที่
คันหมดเดือนนี้ไปแล้วเข้าเดือนตุลาก็เริ่มหนาวแล้วเดะบัดนี้
เออ
เริ่มหนาวแล้วเดะ
ผมว่ามันฝนมันก็ห่างจุดแต่ว่าบ่ตกพร่ำเพรื่อปานใด
มาเช้าผมตื่นมาตี 4ตี 5อยู่บ้านผม จนต้นไม้ ไม้พะยูงผม4 ปีขาดครึ่งเลย
ไปหยัง
ลมแรง
เมื่อคืนเนี่ย
แม่น จนผมตื่นมาโอ้ ขาดครึ่งคือมันหักแล้วไปทับเข้า
เอ อป๊าดปานนั้นติ
ข้อยปลูกมา4 ปีข้อยก็เสียดายว่าซั้นโอ้ตายไม้พะยูงหัก มันลมมันแรงคักอีหลี
หลังจากนี้เฮาก็สิเข้าสู่การซ้อม
แรงจนข้อยว่า แม่น
วางแผนผลงานฤดูกาลใหม่แล้วเนาะ
คือ สาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ย ถือว่าเปิดแล้ว
อืม
ถือว่าสำเร็จแล้วเปิดแล้วเรียบร้อย
ครับ เหลือสาวน้อยเพชรบ้านแพง
รอแค่วันเวลาที่ไปทำการแสดงแต่ว่าช่วงนี้ก็คือเก็บตกอยู่ เก็บตกอยู่เพราะหนึ่งเขาจะเป็นวงใหม่ ค่อนข้างใหม่ทุกอย่างแม้กระทั่งไฟระบบไฟระบบเครื่องเสียงนักดนตรีอะไรต่างๆคือใหม่หมด นะฮะบางสิ่งบางอย่างบ่ทันได้ลงตัวดี
ครับ
เพิ่นก็มาเก็บตกเด้
เออ
ก็ยอมรับตัวผู้จัดการมะเดี่ยวก็มาดูแลอย่างใกล้ชิดเลยเนี่ย
ก็เบิ่งอยู่ละแล้วแต่หัวหน้าสิให้ไปทางใดคือกันล่ะนี่ก็ได้
<laughs>
บ่ทันได้สั่งการเต็มร้อย
เออ
เออ
จั่งว่าผมก็ยังบ่ทันได้รู้กันแล้ว
เบิ่งนำกันตัวมีหยังก็สิถามอยู่มีหยังก็สิโทรไปถามอยู่
อ๋อ
เออ ก็สิบ่ว่ากันหยังกันดอกติหันโทรไปหาก็ได้
ไม่จักสิว่าหยังเนาะ
เออ
จักสิมีผู้ใดว่าหยัง
<laughs>
คือก็ ประสบการณ์ก็ถือว่าหลายบ่มันก็ จั่งที่เห็นนั่นล่ะ
ครับ เอาขอบคุณไอ้คำมอดหลายๆครับมื้อนี้เพิ่นได้มาเยี่ยมยามถามข่าวหน้าเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์
ครับ
นะครับฝากหน่อยน้ำเนี่ย
ขอบคุณครับ
สำหรับ
ขอบคุณผู้จัดการมะเดี่ยว
เปิดฤดูกาลวันที่ 21 กันยานี้นะครับ
กันยา
กลุ่มปิด
บ่
149 แมน
โอ้149
149เบื้องสอดแจ้ง
บ่
ปะทะโตเกียวมิวสิกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เต็มวง
บ่
พร้อมกับอุ้งอิง พร้อมกับทีมงานสาวน้อยเพลินแพงสถานที่หมองนี้แหละครับนี่หมอง
มองสนาม
สนามกีฬากลางบ้านแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามเนี่ยแหละครับพี่น้องครับ เอาสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้สักนี้ครับ